A pair of jeans, a shirt or two. We didn't pack as if we weren't going back. It doesn't matter if it's true. I've got a feeling love will give us what we lack. The world is waiting up. The world is waiting.
สวัสดีครับผมสวัสดีทุกคนนะครับวันนี้ผมก็จะมารีวิวและแจก mod เกม GTA San Andreas บนมือถือกันอีกแล้วนะครับผม mod ที่ผมจะมารีวิวและแจกวันนี้ก็คือ mod รถถังแท้ง T-34 ครับผมก็ถ้าเกิดใครสนใจ mod นี้ก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ใต้คลิปนี้นะผมส่วนวิธีการลง mod นี้ก็จะอยู่ท้ายคลิปนี้เช่นเคยนะครับก็ โอเคนะครับผมก็ mod รถถังคันนี้ก็จะเป็น mod รถถังของโซเวียตนะครับในยุคสงครามโลกนะครับผมก็เท่าที่ผมอ่านดูนะครับผม ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะนี่เลย นี่เราเท่เวลารถถังแนวโซเวียตผมว่าแม่งเท่ดีนะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับก่อนอื่นเลยนะครับผมก็จะเปิดเลข ID รถถังให้ดูนะครับว่ามันอยู่ เลขที่เท่าไหร่ ให้เลือกไปที่หมวดหมู่ตัว R นะครับหมวดหมู่ตัว R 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 นะครับเลื่อนไปเรื่อยๆนะ วิเตลิดนี่ครับหมวดหมู่ตัว R จากนั้นก็เลือกไปที่ RHINO นะครับเลข ID ก็ 432 นะครับนี่เลยเป็นรถถังเลข ID ก็ 400นี่ครับผม
Tomorrow feels a year away, like the seconds, the beginning and the end. But if in time it's yesterday,
ไป
gonna bring it home to me again.
ไปครับแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือ สกรีนรถถังอันนี้ก็ตำรวจก็สามารถหนีได้นะครับเช่นเราจะ ลองเสกสูตร6ดาวดูนะ <laughs> เอากดผิดเสก6ดาวมาแล้ว ก่อนอื่นเลยผมขอใส่อมตะก่อนเดี๋ยวไม่รอด <laughs> ไหนวะ ไหนตำรวจเอารถถังโซเวียตมายิงเราไหน มีรถถังไหมเนี่ย ไหน เปิดมาแล้วครับ <laughs> ตำรวจก็ขับรถถังโซเวียต ออกสิเฮ้ย <laughs> เอาเห็นภายในรถถังเลย <laughs> นี่ครับรถตำรวจทหารขับรถถังโซเวียตมาเฮ้ยอเมริกาขับรถถังโซเวียตมาครับ <laughs> อ๋อ อะไรกันเนี่ย ไม่โดนครับไม่โดน แต่ก็มันจะมีจุดที่ไม่สมจริงอยู่ครับคือตอนขึ้นรถถังอ่ะ เนี่ยครับมันเป็นอย่างเงี้ย เวลาขึ้นรถถังเนี่ยมันเหมือนมันทะลุเข้าไปเองเลยอะ มันทะลุเข้า โอ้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 ยโอ้ย ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม สำหรับรถถังโซเวียตครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการลง mod นี้กันเลยนะครับผม เรามาดูวิธีการลง mod รถถังแท้ง T-34 กันเลยนะครับผมขั้นตอนแรกก็เหมือนเดิมนะครับผมให้ท่านผู้ชมไป ดาวน์โหลดไฟล์ mod ที่ผมทิ้งไว้ให้ใต้คลิปมานะครับผมพอดาวน์โหลดไฟล์ mod มาเสร็จก็ให้ท่านผู้ชมเตรียมทั้ง 3 แอปนี้ไว้นะครับผมแอป GTA Img2 แอป TXD Tool แล้วก็แอปแตกไฟล์นะครับแอปแตกไฟล์นี่ใครจะใช้เป็นแอปไหนก็ได้นะครับตามสบายส่วนตัวผมก็จะใช้เป็นแอปเอา ZArchiver นะครับผมถ้าเกิดใครกลัวงงก็ใช้แอปนี้ตามผมก็ได้นะครับก็ทั้ง 3 แอปนี้ก็มีดาวน์โหลดอยู่ที่ใต้คลิปผมนะ โอเคนะครับพอดาวน์โหลดไฟล์ mod มาเสร็จก็เข้าไปที่แอปแตกไฟล์นะจากนั้นก็เข้าไปที่แฟ้มดาวน์โหลดนะครับเพราะว่าผมทิ้งเป็นลิงก์ MediaFire เวลาเราดาวน์โหลดผ่าน Google Chrome เนี่ยมันก็จะอยู่ในแฟ้มดาวน์โหลดนะครับเข้ามาเราก็จะเจอ mod Tank T-34 นะครับผมก็ขั้นตอนต่อไปก็ให้เรากดแตกไฟล์ mod Tank T-34 นะครับกดแตกไฟล์หรือกดจิ้มไปที่ไฟล์ mod นะ พอจิ้มเสร็จมันจะขึ้นเป็นหน้าแบบนี้จากนั้นก็เลือกไปที่คำสั่งที่ 2 นะครับ extract here พอแตกไฟล์มาเสร็จเราจะได้แฟ้ม mod Tank T-34 มานะผมก็กดไปที่แฟ้มนั้นเราก็จะเจอกับพวกไฟล์ df กับไฟล์ txd นะครับผมก็ ขั้นตอนต่อไปนะผมก็ให้เรากดปุ่มย้อนกลับโทรศัพท์ของเรานะครับกดอีก พอมาถึงหน้าแบบนี้ก็เข้าไปที่แฟ้ม Android จากนั้นก็เข้าไปที่แฟ้ม Data จากนั้นก็เข้าไปที่แฟ้ม com.rockstargame แฟ้ม com.rockstargame gta sa นะครับ จากนั้นก็เข้าไปที่แฟ้มไฟล์ บางคนอาจจะถามว่าเข้ามาทำไมก็อย่างที่ผมบอกกันทุกคลิปนะครับผมตั้งแต่ มือถือ Android 11 มันผมอัปเดตมาเนี่ย ไอแอป GTA Img2 มันไม่รองรับครับมันไม่อ่านนะครับผมเหมือนผู้พัฒนาเขายังไม่อัปเดตแอปให้มันทันสมัยขึ้นนะครับวิธีที่เราจะ ลง mod พวกไฟล์ DF ได้เนี่ยเราจะต้องย้ายแฟ้ม TEXDB ออกไปไว้ข้างนอกไฟล์ Data นะครับถึงจะย้ายถึงจะลงพวกไฟล์ DF ได้นะครับถามว่าในแฟ้มนั้นมีอะไรในแฟ้มพวก T ในแฟ้มนั้นก็จะมีพวกไฟล์ GTA3.img นะครับผมก็อย่างที่บอกกันทุกคลิปนะครับถ้าเกิดใครยังไม่มีไฟล์ GTA3.img ก็ ไปดึงมาไปให้ไปที่เรียบร้อยนะครับผมได้สอน วิดีโอสอนดึงไฟล์ GTA 3 ไว้นะครับผมวิดีโอนั้นก็จะอยู่ใต้คลิปนี้ครับผมผมก็แปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ครับ ก็ไปดึงไฟล์ GTA 3 มาให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับผมก็ไม่มีอะไรละกดย้อนกลับ ขั้นตอนต่อไปนะครับผมก็ให้เรากดค้างที่แฟ้ม TEXDB นะครับ พอกดค้างเสร็จจากนั้นก็เลือกไปที่คำสั่งรองสุดท้ายนะครับ cut cut หรือย้ายนั่นเอง ขั้นตอนต่อไปนะผมก็ให้เรากดไปเข้าไปที่แฟ้มด้านบนสุดนะครับแฟ้มด้านบนสุดที่มันมีจุด2จุดนะครับ มันเป็นแฟ้มย้อนกลับนะครับกดไปเลยนะครับ กดไปอีกพอมันขึ้นไปหน้าแบบนี้ก็ใช้นิ้วของเราเลื่อนไปด้านบนสุดนะครับ แล้วก็กดเข้าไปที่แฟ้มเดิมนะครับแฟ้มที่มีจุด2จุดด้านบนสุดนะ ครับพอมันมาถึงหน้าแบบนี้ก็กดปุ่มวางได้เลยนะครับ ปุ่มวางก็จะอยู่ด้านล่างนะครับ ปุ่มสีเขียว ทีนี้ก็รอสักครู่นะครับผมกำลังย้ายแฟ้ม TEXDB อยู่นะครับ <laughs> เราก็ต้องใช้ วิธีแบบ genius genius แบบนี้หน่อยครับ <laughs> ในการลงพวกไฟล์ DF กับไฟล์ TXD ต่างๆ นะ บางคนถามว่าผมไม่เล่นออนไลน์แล้วผมยังไม่ เคยเล่นออนไลน์เลยนะ ถ้าเกิดใครมีอะไรเกี่ยวกับออนไลน์ก็มาแนะนำผมได้นะเพราะว่าผมไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่ โอเคนะครับผมก็ย้ายไฟล์ เสร็จไปที่เราแล้วนะจากนั้นก็ กดออกจากแอปนี้ไปเลยนะจากนั้นก็เข้าไปที่แอป GTA Img2 นะครับ กด Open IMG ไปจากนั้นก็เข้าไปที่แฟ้ม Android จากนั้นก็เข้าไปที่แฟ้ม TEXDB จากนั้นก็ให้เรากดจิ้มไปที่ GTA 3.img นะครับพอจิ้มเสร็จก็กดปุ่ม select ด้านล่างผมก็พิมพ์ให้ดูอยู่ จากนั้นก็กดไปที่จุด3จุดด้านบนเหมือนเดิมนะครับฝั่งขวาด้านบนสุดเลย จากนั้นก็เลือกไปที่คำสั่งที่2นะครับ add file with replace จากนั้นก็กดเข้าไปที่แฟ้มที่2นะครับก็จะเป็นแฟ้มย้อนกลับนะ กดไปอีกพอมาถึงหน้าแบบนี้ก็เข้าไปที่แฟ้มดาวน์โหลดจากนั้นก็เข้าไปที่แฟ้ม mod tank T34 นะครับ จากนั้นก็ให้เราเลือกไปที่ rhino.dff นะครับ พอเลือกเสร็จก็กดปุ่ม select ด้านล่างผมก็คลิปอยู่ แล้วก็ลองเอาประมวลผลเสร็จแล้ว จากนั้นก็กดไปที่จุด3จุดด้านบนนะครับ ต่อไปจากนั้นก็เลือกไปที่คำสั่งที่5นะครับ reboot จากนั้นก็รอมัน reboot ไฟล์สักครู่นะครับ <coughs> ก็โอเคนะครับผมจากนั้นก็กดออกจากแอปนี้ไปเลยจากนั้นก็เข้าไปที่แอป TXD2 นะครับ จากนั้นก็กดเข้าไปที่ปุ่มวงกลมสีชมพูด้านขวาล่างนะครับ พอกดเสร็จมันจะขึ้นเป็นหน้าแบบนี้จากนั้นก็ให้เรากดไปที่ รูปบ้านนะครับที่ขวามือบนสุดนะครับบ้านหรือโฮมนะครับกดไป1ครั้งนะครับ พอกดเสร็จมันจะขึ้นเป็นหน้าแบบนี้จากนั้นก็เข้าไปที่แฟ้ม Android จากนั้นก็เข้าไปที่แฟ้ม TEXDB นะครับ จากนั้นก็เข้าไปที่แฟ้ม GTA 3 จากนั้นก็ให้เรากดติ๊กถูกที่ช่องสี่เหลี่ยมด้านบนนะครับ พอติ๊กเสร็จก็พอติ๊กถูกเสร็จก็กดปุ่ม select ด้านล่าง มันขึ้นเป็นหน้าแบบนี้จากนั้นก็ให้เรากดไปที่ปุ่มบวกสีชมพูด้านล่างนะครับ จากนั้นก็เลือกไปที่คำสั่งที่2นะครับ โอเคนะครับจากนั้นก็ให้เรา ถ้าเกิดใครไม่ขึ้นเป็นหน้าแบบนี้ก็ผมขอแนะนำก็ให้กดไปที่รูปบ้านที่ขวามือบนสุดนะครับกดไป1ครั้งนะครับถ้าเกิดใครไม่ขึ้นได้เป็นหน้าแบบนี้นะโอเค พอขึ้นแล้วก็ให้เราเข้าไปที่แฟ้มดาวน์โหลดนะครับ จากนั้นก็เข้าไปที่แฟ้ม Mod Tank T34 จากนั้นก็ให้เรากดติ๊กถูกที่ช่องสี่เหลี่ยมด้านบนนะครับ พอติ๊กเสร็จก็ให้เรากดปุ่ม select ด้านล่าง มันจะขึ้นไปหน้าแบบนี้จากนั้นก็ให้เราเลือกไปที่คำสั่งที่2นะครับ overwrite ขั้นตอนต่อไปนะผมก็ให้เราเอา เครื่องหมายถูกทั้ง3คำสั่งที่ผมชี้ลูกศรสีแดงบอกนะครับเอาเครื่องหมายถูกทั้ง3คำสั่งนั้นออกนะครับ ทุกคนเห็นไหมครับว่าผมเอาเครื่องหมายถูกที่3คำสั่งนั้นออกแล้วนะครับผมวิธีเอาออกก็คือจิ้มไปที่เครื่องหมายถูกนั่นแหละนะครับมันก็จะเอาออกเอง ขั้นตอนต่อไปนะผมก็ให้เรากดปุ่มโอเคที่ด้านล่างได้เลยนะครับ แล้วก็รอมัน import ไฟล์สักครู่นะ
I wanna take it all in, I'm falling. The cityscape by night, wanna catch in my photos. Where you go, every corner twice as bright. They'll be my treasures forever. When I can't hold you tight, I'll see
ก็โอเคนะผมก็กดปุ่มโอเคได้เลยตอนนี้ก็ยังไม่เสร็จสิ้นดีนะครับผมก็ให้เรากดออกจากแอปนี้ก่อนนะ ก็คือว่าการลง mod รถถังเสร็จสิ้นแล้วแต่ยังไม่เสร็จสิ้นดีนะครับผมก็กดเข้าไปที่ แอปแตกไฟล์นะจากนั้นก็เข้าไปที่แฟ้ม Data ไอแฟ้ม Android ดิ <laughs> ขอไปครับพูดผิดขั้นตอนต่อไปนะผมก็เราจะต้องย้ายแฟ้ม TEXDB ไปไว้ที่เดิมนะครับถ้าเราไม่ย้ายแฟ้ม TEXDB ไปไว้ที่เดิมมันก็จะทำให้ mod บาง mod นั้นบั๊กนะครับบาง mod ก็อาจจะใช้ไม่ได้เลยนะโอเคนะครับผมก็ให้เรากดค้างที่แฟ้ม TEXDB นะครับ พอกดค้างเสร็จมันจะขึ้นไปหน้าแบบนี้จากนั้นก็เลือกไปที่คำสั่งที่ 5 นะครับ cut cut หรือย้ายนั่นเอง พอเลือกเสร็จก็ให้เรากดเข้าไปที่แฟ้ม Data จากนั้นก็เข้าไปที่แฟ้ม com.rockstar game GTA SA จากนั้นก็เข้าไปที่แฟ้มไฟล์จากนั้นก็กดปุ่มวางได้เลยนะครับปุ่มวางก็จะอยู่ด้านล่างนะครับปุ่มสีเขียว จากนั้นก็รอสักครู่นะครับขั้นตอนตรงนี้ก็สำคัญนะครับ ก็ ไม่ว่าเราจะลง mod ด้วยไฟล์ df กับไฟล์ txd ก็อย่าลืมมาย้ายพวกแฟ้ม texdb มาไว้ที่เดิมด้วยนะครับก็ตรงนี้ก็สำคัญนะ ถ้าเราไม่ย้ายไปไว้ที่เดิมก็อาจจะงงครับเอ้ยทำไม <laughs> mod มันเล่นไม่ได้อะไรเงี้ยมัน mod มันใช้งานไม่ได้ผมก็ย้ายเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะผมทีนี้ก็เสร็จสิ้นแบบสมบูรณ์แล้วนะครับผม สำหรับการลง mod รถถังครับแท้ง T-34 นะครับผมก็เป็น รถถังโซเวียตนะครับผมยุค สงครามโลกนะโอเคครับผมก็เป็นยังไงบ้างผมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Like เพื่อเป็นกำลังใจผมได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผมถ้าเกิดใครยังไม่ได้กด Subscribe กดกระดิ่งก็ฝากกด Subscribe และกระดิ่งด้วยนะผมเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะผม ถ้าเกิดมีอะไรผิดพลาดไปผมก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะผมก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับเอาไว้เราไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมก็ สวัสดีครับ